ฤดูกาลเปิดหน้ากาก เมื่ออัตตาซ่อนตัวไม่ได้อีกต่อไปในแสงแห่งสัจธรรม
สู่การตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Fifth Element Podcast ที่เราจะมาขยายจักรวาลของความจริงแท้ ที่กำลังปรากฏขึ้นรอบตัว และภายในตัวของเราทุกคน วันนี้พี่นัตตี้อยากจะมาชวนคุยในหัวข้อที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกจี๊ดจี๊ดในใจ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมอบความกระจ่างชัด และอิสรภาพให้กับเราได้อย่างมหาศาลครับ เคยไหมครับที่รู้สึกว่าพลังงานในช่วงนี้มันคมชัดขึ้นอย่างน่าประหลาด ราวกับว่ามีใครบางคนค่อยๆ รี dimmer เปิดไฟในห้องให้สว่างจ้าขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เรามองเห็นฝุ่นละอองที่เคยลอยฟุ้งอยู่ในอากาศได้อย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก ทั้งๆที่ฝุ่นเหล่านี้มันก็อยู่ตรงนั้นมาตลอด แต่เราแค่ไม่เคยเห็นมันชัดเท่านี้มาก่อน หากท่านกำลังรู้สึกเช่นนั้น ท่านไม่ได้คิดไปเองครับ ท่านกำลังสัมผัสกับชีพจรของยุคสมัยที่เรากำลังก้าวเข้าไปอยู่อย่างเต็มตัว เรากำลังอยู่ใน ฤดูกาลแห่งการเปิดหน้ากาก หรือ The Great Unmasking Season ครับ เป็นฤดูกาลที่อัตตาหรืออีโก้หรือตัวตนจอมปลอมเนี่ยจะถูกเปิดโปงและไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไป ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ข้างนอกนั่นในแวดวงสังคม การเมืองหรือวงการจิตวิญญาณเท่านั้นนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือมันกำลังเกิดขึ้นลึกเข้าไปในตัวของเราทุกคน พลังงานบนโลกใบนี้กำลังถูกยกระดับให้สูงขึ้นและเฉียบคมขึ้นในทุกๆวัน และยิ่งคลื่นความถี่สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนขึ้นว่า ใครกำลังนำทางการกระทำของตัวเองด้วยสัจธรรมจากแก่นกลาง และใครที่ยังคงกำลังแสดงละครอยู่ ท่านจะรู้สึกได้ ท่านจะมองเห็นมัน เพราะอัตตาไม่สามารถซ่อนตัวได้ดีนักในแสงสว่างระดับนี้ครับ จากนะครับ เมื่อพลังงานพูดดังกว่าคำพูด ในยุคเก่าเราอาจจะตัดสินคนจากคำพูดสวยหรู หรือภาพลักษณ์ที่ดูดี แต่ในยุคใหม่นี้ พลังงานคือสิ่งที่จะสื่อสารความจริงออกมาเสมอ ผู้คนสามารถพูดเรื่องความรักความเป็นหนึ่งเดียว หรือการตื่นรู้ได้ทั้งวัน แต่ถ้าพลังงานสนามพลังงานที่แผ่ออกมาจากตัวของพวกเขา มันหยั่งรากอยู่ในความต้องการที่จะควบคุมผู้อื่น ความต้องการที่จะบงการสถานการณ์ ความกระหายที่จะได้เป็นที่จับตามอง หรือที่ลึกที่สุดคือ ความกลัวที่จะไม่มีตัวตน พลังงานที่แท้จริงเหล่านี้ มันจะแสดงตัวออกมาเอง ผ่านแววตา น้ำเสียง และการกระทำเล็กๆ น้อยๆ อย่างที่ไม่อาจปิดบังได้ครับ มันคือจุดจบของยุคสมัยแห่ง 1. หน้ากากทางจิตวิญญาณ การสวมบทบาทเป็นผู้รู้ผู้ตื่น แต่ภายในยังเต็มไปด้วยการตัดสิน 2. ความถ่อมตนจอมปลอม การแสดงออกว่าตัวเองเล็กน้อย แต่ลึกๆ แล้วต้องการให้ทุกคนเห็นว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่ 3. การแสแสร้งว่ากำลังรับใช้ ทั้งที่เจตนาที่แท้จริงคือ การโหยหาคำสรรเสริญและการยอมรับจากผู้อื่น
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะเริ่มรู้สึกคันไม้คันมือ อยากจะใช้ความสามารถในการมองเห็นที่เฉียบคมขึ้นนี้ ไปชี้หน้าจับผิดคนนั้นคนนี้ ดูสิ คนนั้นก็เสแสร้ง คนนี้ก็อัตตาชัดๆเลย พี่นัตตี้อยากจะขอเบรกไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับ เพราะนั่นคือกับดักที่อันตรายที่สุดของอัตตา มันคือการที่อัตตาของเรากำลังสวมหน้ากากใหม่ที่ชื่อว่า ผู้จับผิดอัตตาของคนอื่น ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าและฉลาดกว่า และนั่นก็คือละครอีกฉากหนึ่งนั่นเอง ความจริงแล้วปรากฏการณ์เปิดหน้ากากนี้ ไม่ใช่การเชื้อเชิญให้เราพกแว่นขยายออกไปส่องหาความผิดของคนอื่นครับ แต่มันคือการเรียกให้เราหันกลับมา แล้วหยิบกระจกเงาขึ้นมาสำรวจใจของเราเองอย่างซื่อสัตย์ เราทุกคนพี่นัตตี้ก็เช่นกัน ต่างก็เคยมีช่วงเวลาที่ปล่อยให้อัตตาขึ้นมาควบคุมการแสดงในชีวิต แต่บัดนี้พลังงานของยุคสมัยกำลังร้องขอให้เราซื่อสัตย์กับเรื่องนี้ให้มากที่สุด ไม่ใช่เพื่อที่จะให้เรารู้สึกละอายใจหรือกล่าวโทษตัวเองนะครับ แต่เพื่อที่เราจะได้มองเห็นมัน เพราะเมื่อเรามองเห็นมันอย่างชัดเจนแล้วเท่านั้น เราจึงจะมีโอกาสได้เลือกบางสิ่งที่แตกต่างออกไป เลือกเส้นทางที่จริงแท้ยิ่งกว่าเดิม พลังอำนาจที่แท้จริงไม่ต้องการสปอตไลท์ เมื่อเราหันกระจกเงากลับมามองตัวเอง เราจะเริ่มเห็นว่าภาพของผู้นำหรือผู้ที่ประสบความสำเร็จในรูปแบบเก่า ที่เราอาจจะเคยยึดถือเป็นแบบอย่างกำลังพังทลายลง ภาพของคนที่ต้องเสียงดัง ต้องใช้กำลัง ต้องโดดเด่น และต้องให้ความสำคัญกับตนเองเป็นศูนย์กลางกำลังเลือนหายไป เพราะเส้นทางสายใหม่แห่งสัจธรรมนั้น มันเงียบกว่าและจริงแท้กว่านั้นมาก มันไม่ต้องการสปอตไลท์หรือยอดไลค์เป็นเครื่องยืนยัน มันคือการเปลี่ยนจากการแสดงหรือ performance ไปสู่การปรากฏอยู่หรือ presence การแสดงคือการต้องพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนอื่นเห็นและยอมรับ มันเหนื่อยและต้องใช้พลังงานตลอดเวลา แต่การปรากฏอยู่คือการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงจากข้างใน พลังงานที่แผ่ออกไปนั้นจะทรงพลังและโน้มน้าวใจได้โดยธรรมชาติเอง มันคือการเปลี่ยนจากแรงกดดันหรือ pressure ไปสู่พลังอำนาจที่แท้จริงหรือ authentic power การกดดันคือการพยายามบังคับและควบคุมผลลัพธ์ให้เป็นไปตามที่อัตตาต้องการ แต่พลังอำนาจที่แท้จริง คือการวางใจในกระแสธารแห่งชีวิต และรู้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการกระทำที่สอดคล้องกับความจริงในหัวใจ
อนุญาตให้ตัวตนเก่าได้ตายจากไป ดังนั้นหากท่านกำลังรู้สึกถึงความร้อนรุ่ม ความอึดอัด หรือความสับสนในช่วงเวลานี้ ราวกับว่าทุกสิ่งที่ท่านเคยยึดเหนี่ยวไว้เป็นตัวตนกำลังถูกลอกออกไปทีละชั้น จงอย่าได้ตกใจกลัวครับ ความรู้สึกเหล่านั้นคือสัญญาณที่ดี มันคือสัญญาณว่าอัตตาของท่านกำลังจะตาย มันคือหน้ากากที่ท่านสวมไว้มานานกำลังปริแตก เพราะทนความร้อนแรงของแสงอาทิตย์แห่งสัจธรรมไม่ไหว หน้าที่ของท่านมีเพียงอย่างเดียวครับ คือ อนุญาตให้มันตายไป ไม่ต้องพยายามยื้อไว้ ไม่ต้องพยายามซ่อมมัน แค่เฝ้ามองดูมันสลายไป แล้วท่านจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริงที่รออยู่ภายใต้หน้ากากนั้น ฤดูกาลนี้คือการเดินทางครั้งใหม่ ด้วยมือที่สะอาดและหัวใจที่กระจ่างชัด ไม่มีการเสแสร้งอีกต่อไป ไม่มีการพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป ไม่มีการวางท่าหรือสร้างภาพอีกต่อไป จักรวาลไม่ได้เรียกร้องให้ท่านต้องสมบูรณ์แบบครับ แต่จักรวาลกำลังเรียกร้องให้ท่านเป็นของจริง Be authentic และผู้ที่สามารถดำรงอยู่ในความเป็นของจริงของตนเองได้ตลอดรอดฝั่งในช่วงเวลานี้ ผู้ที่กล้าหาญพอที่จะถอดหน้ากากของตัวเองออกก่อน คือผู้ที่จะกลายเป็นเสาหลักแห่งพลังงาน คือผู้ที่จะได้ช่วยกันสร้างสรรค์โลกยุคใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนนักเดินทางผู้กล้าหาญในช่วงเวลาที่แสงสว่างกำลังเฉียบคม และสาดส่องเข้ามาในทุกอณูของชีวิตนี้ ท่านได้ลองหันกระจกเงากลับมามองตัวเอง แล้วมองเห็นละคร หรือหน้ากากชิ้นไหนในตัวเอง ที่กำลังถูกเปิดโปงออกมาบ้างหรือไม่ครับ และท่านพร้อมที่จะโอบกอดมันด้วยความเข้าใจ เพื่อที่จะได้เลือกเส้นทางที่จริงแท้ยิ่งกว่าเดิมแล้วหรือยังครับ
รับฟังจบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ และก่อนจากกันในวันนี้ ผมขอใช้เวลาตรงนี้ เพื่อจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงเลยนะครับ สำหรับทุกการรับฟัง ทุกการติดตาม และทุกการสนับสนุนที่มอบให้แก่กันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดสมัครสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือการสนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆ โดยที่ผมอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร ทุกอย่างมีความหมายกับผมมากจริงๆนะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้ทำเนี่ย มันมีความหมายและเดินทางไปถึงใจของเพื่อนๆ และเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ดีที่สุด ที่ทำให้ผมอยากจะค้นคว้าและสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไป เพื่อให้เราได้เติบโตไปพร้อมกันในบ้านหลังนี้ Fifth Element ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers